พี่ บอกว่าง่วงไม่ใช่หรอ แล้วเมื่อไหร่จะนอนอ่ะ
เธอก็นอนไปก่อนสิ เดี๋ยวพี่ก็นอนแล้ว
พี่ จะเข้าห้องน้ำไหมถ้าไม่เข้าฉันเข้าก่อนนะ
เฮ้ยเข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
นี่เธอ กินข้าวให้เสร็จก่อนไหมค่อยจ้องก็ได้ เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะตัวนี้ก็สวย พี่อันไหนสวยกว่ากัน พี่
เออวันนั้นเป็นไงสนุกไหมที่ไปด้วยกัน
หุย บรรยากาศสวยมาก
แล้วมีอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันชื่ออะไร
อยากได้รูปกับตรงนี้จังเลยอ่ะ พี่
คนนั้นมาด้วยกัน
ถ่ายรูปให้หนูหน่อยสิ อยากได้บรรยากาศตรงเนี้ย
คนนั้น
พี่
สั้นเออ เนาะ ที่มันเป็น
พี่ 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 นี่เรามีนัดไปดูหนังกันไม่ใช่หรอ หนูรอพี่มาชั่วโมงกว่าแล้วนะ สรุปจะไปหรือไม่ไป
โอ้อะไรของเธอเนี่ย หนังเอาไว้ดูเมื่อไหร่ก็ได้ ขอเล่นเกมนึงนะ นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย นี่เธอเป็นบ้าเหรอเครื่องมือถือพี่ทำไมอ่ะ
พี่แน่ใจเหรอว่ามันเป็นแค่มือถืออะ
ก็กับไอ้แค่มือถืออ่ะจะอะไรนักหนาวะ
ฉันถามว่าพี่แน่ใจเหรอว่ามันเป็นแค่มือถืออะ พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่ามันจะกลายมาเป็นมือที่สามโดยที่เราไม่รู้ตัว
หากดูด้วยตาก็คง
พี่กอดมือถือเล่นทุกวัน
ไม่รู้
แล้วพี่เคยนึกถึงความรู้สึกหนูบ้างไหม
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
โอ้เป็นอะไรมากไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราพาเธอไปซ่อมเอง
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกละกันยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว